ขึ้นค่ะ นักเรียนเคารพสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ พวกเราวงโยธวาทิตโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยรุ่นปัจจุบันนะคะ ที่ไปทำหน้าที่ให้โรงเรียนเรามาที่กรุงเทพที่ผ่านมานะคะ วันนี้ดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่พี่ๆ80 ให้เกียรติพวกเรามาในวันนี้นะคะ แล้วก็ยินดีที่ได้พบกับพี่ๆทุกท่าน แล้วก็อาจารย์ของพวกเราทุกคนวันนี้รู้สึก
ผมขออนุญาตเรียนเชิญคณะกรรมการนะครับขึ้นสู่บนเวทีนะครับท่านแรกนะครับคุณปุณวัฒน์อัครน้อย นะครับขึ้นบนเวทีครับคุณ อิสระทองปลอดภัย คุณยันยงอุดมญาติ คุณบุญช่วยนิ่มใหม่ คุณพรหมจักร ตอบสันเทีย พันโทธนงศักดิ์ราชวงศ์ คุณวิชาญเข็มมลัง ร้อยตำรวจโทนุมัติ หินขุนทศ คุณกนก รัตนสูงเนิน คุณสุเชษฐ์สทนเสาวภาส คุณสมชายบุญเชย ขอโทษครับคุณพระสิทธิ์บุญเชย คุณชัชนกโสมจบก คุณประกิตเนตรไพร คุณฉันทวิทย์ กิ่นศรีสุข คุณประกิต ไปมาแล้วนะครับคุณนิมิต มากกลาง คุณปกเกต ว่องชิงชัย ร้อยตำรวจโทประสิทธิ์ มาศวิเศษ และ ร้อยตรีวรานนท์วรดิตวงศ์ขอเชิญขึ้นบนเวทีทุกท่านครับ
ก็ต้องหัดเปิดเป็น
ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอสวัสดีคุณครูที่เคารพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆศิษย์เก่าราชสีมาทุกๆคนนะครับวันนี้ผมดีใจและรู้สึกเป็นเกียรติที่เพื่อนๆให้ผมมาเป็นประธานจัดงานเลี้ยงรุ่นในปีนี้ก่อนอื่นต้องขอบอกว่ารุ่น 80 ของเราเนี่ยเป็นการรวมตัวของเพื่อนร่วมรุ่นที่มากที่สุดและยาวนานที่สุด ดูได้จากในอดีตเนี่ยรุ่น 80 ของเราเนี่ยมีอดีตประธานรุ่นถึง 5 ท่านซึ่งแต่ละท่านนี่มีความสามารถและประสบการณ์ที่จะพัฒนารุ่น 80 ของเราให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นในการนี้เนี่ยผมขอรบกวนให้เพื่อนๆช่วยปรบมือให้เกียรติกับอดีตประธานรุ่นของเราครับ ขอบคุณครับ ผมต้องขอขอบคุณมากเป็นพิเศษสำหรับพี่ยูนนะครับที่ให้เกียรติและสนับสนุนผม ตลอดเวลา1ปีของเรารุ่น 80 เนี่ยเราทำอะไรมาบ้าง ผมและทีมงานของรุ่น 80 เนี่ยเราทำอยู่2ส่วนหลักๆส่วนแรกก็คือกิจกรรมช่วยสังคมในนามรุ่น 80 เราทำไป 11 ครั้งใช้เงินไปประมาณแสนกว่าบาทส่วนที่2นี่เราทำกิจกรรมช่วยเพื่อนร่วมรุ่นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเสียชีวิตปีนี้เสียไป5คน เพื่อนเจ็บป่วยและช่วยเหลือญาติพี่น้องเพื่อนเนี่ยประมาณ30ท่านเราใช้เงินทั้ง2กิจกรรมนี้ไปประมาณ 350,000 บาทรศ80เราจะต้องรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับท้ายที่สุดนี้ผมในฐานะประธานรุ่นและคณะกรรมการจัดงานในปีนี้ต้องขอขอบคุณอดีตประธานรุ่นทั้ง5ท่านขอขอบคุณเพื่อนๆคณะกรรมการรุ่นและเพื่อนที่มาจากทุกๆห้องนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆรุ่น 80 ทุกคนและครอบครัวขอขอบคุณคณะคุณครูศิษย์เก่าราชสีมารุ่น 80 ที่ท่านได้เสียสละและให้เกียรติกับรุ่น 80 เป็นอย่างมาก ท้ายที่สุดนี้ผมขอขอบคุณ เพื่อน2คนที่เสียสละและเป็นกำลังหลักของรุ่นเรา ขอขอบคุณหมอหยกและอาจารย์โตนะครับขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อน2ท่านนี้ด้วยครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับ ผมในฐานะประธานรุ่นและคณะกรรมการจัดงานในวันนี้หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขและความเจริญขอบคุณมากครับขอบคุณจากใจ
นะครับขอบคุณท่านประธานโยธิน โนรีเวชนะครับท่านประธานครับ 10,000 บาทครับให้กับ วงดุริยางค์โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยของเราครับ โอกาสนี้ ขอบใจน้องๆทุกท่านนะครับที่ได้ เสียสละเวลากินข้าวเย็นนะครับมาแสดงให้กับพี่ๆได้ดูวันนี้เดินรับเลยนะครับแต่ละท่าน รับ ครับ ครับ ท่านโยยืนอยู่นั่นแหละให้เพื่อนเดินไป นะครับเชิญครับเชิญครับเชิญเลยครับครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ นะครับและโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับ